โอเค ก็วันนี้นะครับผมมี ไอ ดี มาขายนะ ก็เป็นมิตตี้ถาวรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่หาโคตรยากนะครับผม ไอ ดี นี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ การ์ดก็มีมิตตี้ถาวรนะ นี่เป็นตัวถาวรเลยนะครับ อัพเต็ม สามสิบ เรียบร้อย ตัวนี้เป็นตัว rare นะครับ เพราะว่ามันหายากมากนะ แล้วก็มีลูกอมดาวบาลินะครับ มีจอย ลูน่าถาวร ดาตายังนะ ซูเปอร์สตาร์เลน่า <coughs> ก็เป็นไอดีพร้อมเล่นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำให้นะ ใครงบน้อยๆนะครับ อยากจะได้ไอดีไปปั้นต่อ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน ราคานะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจก็ สามารถทักเข้ามาได้ที่แฟนเพจหรือ Facebook ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ ไปดูจี้กัน ตัวนี้จี้สวยมากเลย ก็มี ประมาณนี้นะครับ องค์ดูสองชิ้น นี่ จี้ คือจี้ดีมากอ่ะ เออ พร้อมเล่นนะ ใครหาสวยๆอยู่ ดีกว่าเติมเกมเองนะครับ นี่มีแปลนยานด้วยเห็นไหม เติมเองยังไม่ได้ของขนาดนี้เลยนะ แล้วก็มีบัตรเชิญด้วย โกเลมโล่ป้องกัน สี่สิบ กับดักสปาย โอ่งดูดนะ สองงานเลย มียโลห้า มีตัดนางฟ้านะครับ ในหมวกนินจาวาเลนไทน์ แล้วก็แปนจรวดเวล่า มีแจ็คแพ็คเคาน์เตอร์ด้วย ก็ จี้นะครับ กับออปชั่นก็ตามคลิปนี้เลยนะ ในส่วนของลูกเต๋าก็ ลูกเต๋าใหม่นะครับ ก็ใครอยากซื้อนะ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ทัก Facebook หรือแฟนเพจเข้ามาได้เลย